คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 19 กรกฎาคม 2024 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA Summer League ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าไก่ทอด Denver Nuggets ดวลกับ Indiana Pacers ครับโดยผลงานเกมล่าสุดของ Denver Nuggets ครับก็แพ้มา 3 เกมรวดใน NBA Summer League ครับเกมล่าสุดแพ้กับ Charlotte Hornets 66-80 ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นฮันเตอร์ไทสันมี 20 แต้ม 4 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์เสริมด้วยเทรอเล็กซานเดอร์ครับ 18 แต้ม 8 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ครับส่วนการ์ดตัวเก่งอย่างจาเลนพิกเกตครับมี 8 แต้มเท่านั้นกับ 3 รีบาวด์และ 3 แอสซิสต์สุดท้าย Denver Nuggets ก็แพ้ไปขาดลอยครับส่วนผลงานของ Indiana Pacers ครับเกมล่าสุดก็สามารถเก็บชัยได้ครับหลังจากที่ 2 เกมแรกแพ้รวดครับโดยเกมล่าสุดเอาชนะพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันได้ 98-94 ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพของทีมชุดเด็กอย่างจาเรสวอลเกอร์มี 19 แต้ม 4 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์เสริมด้วยการตัวเก่งครับจอห์นนี่เฟอร์ฟี่ครับมี 18 แต้ม 8 รีบาวด์ครับสุดท้ายก็เป็น Indiana Pacers ครับที่เฉียบขาดกว่าฟีนิกซ์ซันในช่วงท้ายเกมเอาชนะไปได้ครับโดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้นะฮะฝั่งทางด้าน Denver Nuggets ครับเป็นจาเลนพิกเกตยืนประจำการตำแหน่ง point guard ดวลกับเบนเชฟเพิร์ดครับตำแหน่งนี้ผมยังชอบเบนเชฟเพิร์ดเล่นมากกว่าไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard ครับฝั่ง Denver Nuggets เป็นจูเลียนสตราวเตอร์ครับแต่ต้องเช็ควันต่อวันว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงหรือไม่ครับถ้าลงสนามมาได้จะได้ดวลกับเควินตันแจ็กสันครับตำแหน่งนี้จูเลียนสตราวเตอร์ถือว่าฝีมือดีกว่า Small Forward ครับยังคงใช้ฮันเตอร์ไทสันนะเป็นแม่ทัพเหมือนเดิมสำหรับเดนเวอร์ครับดวลกับจอห์นนี่เฟอร์ฟี่ครับตำแหน่งนี้มองว่าฮันเตอร์ไทสันครับก็เหนือกว่าอยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้นไปกันต่อที่ Power Forward ครับดารอนโฮมส์ the Second ครับดวลกับจาเรสวอลเกอร์ตำแหน่งนี้ต้องยอมรับว่า Indiana Pacers กินขาดจริงๆครับไปกันต่อครับที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมในวันนี้ครับเป็นการดวลใต้แป้นระหว่างหนุ่มหน้าใหม่ครับ PJ Hall ดวลกับออสการ์ทิชูเว่ครับตำแหน่งนี้ผมชอบออสการ์ทิชูเว่เล่นมากกว่าครับน่าจะมีความดุดันมากกว่าในการรีบาวด์ครับและการเล่นวงในผู้เล่นตัวจริงในนี้จากการคาดการณ์เท่านั้น Denver Nuggets ประกอบไปด้วยจาเลนพิกเกตครับจูเลียนสตราวเตอร์ฮันเตอร์ไทสันดารอนโฮมส์เดอะเซคันและ PJ Hall ครับส่วน Indiana Pacers ประกอบไปด้วยเบนเชฟเพิร์ดครับเจ้าหนวดนะฮะเควินตันแจ็กสันจอห์นนี่เฟอร์ฟี่ครับจาเรสวอลเกอร์และออสการ์ทิชูวิเว่ครับทางด้าน Indiana Pacers ครับชนะ 1 แพ้ 2 ครับส่วน Denver Nuggets ในการเล่น NBA Summer League ครับยังไม่สามารถชนะใครได้เลยครับแม้แต่เกมเดียว ถ้าต้องจับคู่ matchup ในวันนี้ครับ ถ้าจูเลียนสตาเตอร์ลงสนามครับ ก็จะได้ดวลกับจาเรสวอลเกอร์ของทาง Indiana Pacers ครับ โดยจูเลียนสตาเตอร์ครับมี 19 แต้มครับในฤดูกาลนี้ในการเล่น NBA Summer League ครับ เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 43%ครับ แล้วก็จาเรสวอลเกอร์ของ Indiana Pacers ครับมี 19.0 แต้มเท่ากันเป๊ะๆครับในการเล่น NBA Summer League ครับแต่เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 51%และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าครับ ฟอร์มการเล่นของทางด้าน Indiana Pacers ดูดีกว่า Denver Nuggets ครับในการเล่น NBA Summer League ครับและตัวผู้เล่นเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งก็ค่อนข้างจะได้เปรียบทางด้าน Denver Nuggets อยู่พอสมควรครับ วันนี้ก็ยังเชื่อว่า Indiana Pacers ครับน่าจะเก็บทางด้าน Denver Nuggets ในชุดสำรองนี้ได้ครับเป็นดาวรุ่งดวลกันครับก็คิดว่าวันนี้ให้ยืนฝั่ง Indiana Pacers ชนะเกิน 5 คะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ